สวัสดีค่ะ วันนี้จะทำขนมมัดใต้นะคะ เป็นสูตรโบราณแถวบ้าน ทำมาตั้งแต่สมัยยายแล้วค่ะ จะบอกว่าอร่อยมากๆเลยค่ะ ที่บ้านก็จะรับทำขนมมัดใต้เฉพาะช่วงเทศกาลนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเทศกาลสารทจีนจะบอกว่าออเดอร์เยอะมากๆเลยค่ะ จริงๆแล้วคลิปขนมมัดใต้เคยลงไปแล้วนะคะ เป็นคลิปแรกเลย แต่ว่าข้ามขั้นตอนบางอย่าง วันนี้ก็เลยจะมาลงให้ดูอีกหนึ่งรอบนะคะ ค่ะ ก่อนที่จะทำขนมนะคะ เราต้องไปตัดไม้ไผ่เพื่อที่จะนำไปทำตอกสำหรับที่จะนำมามัดขนมค่ะ อันนี้ก็เป็นตอกนะคะ จากนั้น สาม วันก่อนห่อขนม เราจะต้องไปตัดใบตอง ที่เราต้องตัดใบตองล่วงหน้า สองถึงสาม วัน เพราะว่าใบตองจะได้มีความอ่อนค่ะ ก็ใบตองที่ตัดมาแล้วก็จะนำไปเช็ดทำความสะอาด แล้วก็ทิ้งไว้ หนึ่งถึงสอง วัน จากนั้นก็นำมาตัดแบบนี้นะคะ ค่ะ เมื่อเตรียมใบตองเสร็จแล้ว สาม วันก่อนห่อขนมเราก็จะ ไปหมักหมูกันนะคะ เราจะใช้หมูมา หนึ่ง กิโลค่ะ นำมาขูดขนแล้วก็นำมาล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยค่ะ ค่ะ เมื่อหมูสะอาดแล้วนะคะ เราก็จะนำไปแล่หนังออกนะคะ เราจะใช้ตรงแค่ส่วนมัน เราจะไม่ใช้หนังค่ะ เราก็จะนำมาหั่น เอ่อ เพื่อให้ได้ความยาวที่เราต้องการห่อขนมนะคะ เราก็จะเมื่อหั่นได้ความยาวที่เราต้องการแล้ว เราก็จะนำมาแล่หนังค่ะ ค่ะ อันนี้เราก็แล่หนังออกเสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะหั่นหมูเป็นชิ้นๆนะคะ อย่างที่บอกคืออันนี้จะเป็นความยาวของขนมเลยนะคะ ที่เราแล่ออกมา เราก็หั่นเป็นชิ้นแบบนี้ จากนั้นเราก็จะนำมาหั่นเป็นเส้นๆค่ะ ขนาดความใหญ่ก็ประมาณนี้นะคะ ค่ะ อันนี้หมูเราก็ หั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หมูที่ใช้วันนี้ หนึ่ง กิโลนะคะ เมื่อหั่นหมูเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะนำมาหมักเกลือ โดยเราจะใช้เกลือเม็ด หนึ่ง ช้อนปาดๆค่ะ นำมาตำให้ละเอียด เมื่อเกลือละเอียดแล้วเราก็จะนำไปหมักหมูเลยค่ะ นำไปใส่ในหมูแล้วก็คลุกเคล้าขยำให้เข้ากันเลยค่ะ ขยำให้ทั่วนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่กระปุก เพื่อนำไปแช่ช่องฟรีซ ค่ะ ต่อไปนะคะ หนึ่งวันก่อนทำขนม เราจะเตรียมพริกไทยค่ะ เราจะนำพริกไทยมาคั่ว คั่วให้หอมเลยนะคะ เวลาคั่วพริกไทย เวลามันได้ที่แล้วเนี่ย มันก็จะแบบป๊อแป๊ะป๊อแป๊ะแบบนี้ค่ะ มันจะเริ่มแบบ เดือดป๊อแป๊ะป๊อแป๊ะแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะนำมาตำให้ละเอียด แล้วก็เก็บใส่ถุงไว้ค่ะ ค่ะ หนึ่งวันก่อนทำขนมช่วงเย็น เราจะเตรียมน้ำกะทิไว้เลยนะคะ เราไม่เตรียมช่วงเช้า เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไม่ทัน เพราะว่าขนมมาใต้ต้องใช้เวลาในการห่อนานมากค่ะ เราก็จะเตรียมช่วงเย็นก่อนทำขนมหนึ่งวันค่ะ น้ำกะทิที่ใช้วันนี้ หนึ่งกิโล เมื่อคั้นได้แล้ว เราก็จะนำมาตั้งไฟเคี่ยวให้มันเดือด เพื่อที่จะ ทำให้มันไม่บูดค่ะ เราก็จะตั้งเคี่ยวไฟให้เดือดเลย พรุ่งนี้เช้าเราก็ไม่ต้องเตรียมกะทินะคะ เพราะว่าเราเตรียมไว้แล้ว ถ้าเราไม่ตั้งไฟไว้เดี๋ยวมันจะบูดนะคะ อันนี้พอเดือดแล้วปุ๊บ เราก็ปิดไฟเลย จากนั้นก็ทิ้งไว้ให้เย็นนำฝาชีมาครอบ แล้วอาจจะลองเอาถาดมาลองน้ำอีกทีหนึ่งค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวมดมันจะขึ้นนะคะ แล้วก็จากนั้นนะคะ เราก็ต้องเอาหมูหมักที่เราหมักไว้เนี่ย มาทำให้มันคลาย น้ำแข็งนะคะ เพราะว่าเราฟรีซไว้อยู่ ค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้านะคะ ตีสี่เราก็จะมาห่อขนมเลยค่ะ ค่ะ แล้ววันที่ห่อขนมก็มาถึงนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาตีสี่ค่ะ ขั้นตอนแรกของวันนี้นะคะ เราก็จะนำถั่วเขียวซีกมาล้างน้ำให้สะอาดค่ะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะใส่น้ำแช่ไว้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปเตรียมขั้นตอนอื่นเลยค่ะ อันนี้เราแช่ไว้ก่อนนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะซอยหัวหอมนะคะ หัวหอมที่ใช้วันนี้ สามขีด กระเทียมหนึ่งขีดค่ะ ก็จะนำหัวหอมมาซอย ส่วนแม่ก็จะซอยต้นหอม หัวหอม ต้นหอมที่ซื้อวันนี้ประมาณ ยี่สิบบาทนะคะ ไม่แน่ใจว่ากี่ขีดนะคะ ส่วนกระเทียมนะคะ เราก็จะนำมาตำให้ละเอียดก่อน จากนั้นเราก็จะนำมาสับอีกหนึ่งรอบ เพื่อที่กระเทียม จะได้มีความละเอียดค่ะ อันนี้ก็เป็นหมูหมักที่คลายความแข็งจากที่เราแช่ช่องฟรีซไปแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราจะมาเริ่มผัดไส้กันเลยค่ะ ก็ใส่น้ำมันประมาณนี้นะคะ จากนั้นก็นำหัวหอมที่เราซอยนำลงไปผัดเลยค่ะ เราจะผัดหัวหอมไปสักพักหนึ่ง ให้มีความ สุกนะคะ ให้มีความอ่อนตัวลง เมื่อหัวหอมได้ที่แล้วขั้นตอนต่อไปเราก็จะใส่กระเทียมลงไปเลยค่ะ จากนั้นก็ผัดให้เข้ากันค่ะ เมื่อผัดกระเทียมกับหอมเข้าที่แล้วนะคะ สุกดีแล้ว ขั้นตอนต่อไปเราก็จะใส่หมูค่ะ แต่เราต้องปิดไฟก่อนที่จะใส่หมูนะคะ เพราะว่าถ้าเราเปิดไฟแล้วใส่หมู หมูมันจะงอค่ะ อันนี้เราปิดไฟแล้ว แล้วเราก็ใส่หมู จากนั้นก็ผัดหมูให้เข้ากับเครื่องผัดเลยค่ะเมื่อผัดหมูเข้ากันดีแล้ว เราก็จะใส่พริกไทยประมาณ หนึ่งช้อนชาครึ่งค่ะ แล้วก็ผัดให้เข้ากัน จากนั้นเราก็จะชิมนะคะ แล้วเราก็จะเติมเกลือไปหนึ่งช้อนชา คือเราต้องให้ไส้หมูของเราเนี่ยมีความเค็มโดดนำนิดนึง เพราะว่าถ้าเค็มพอดีแล้วเราไปห่อกับถั่วกับข้าวเหนียวมันจะจืดค่ะ เราต้องผัดให้มันมีรสชาติที่เค็มนำ เค็มโดดนิดนึงค่ะ จากนั้นเราก็จะใส่ต้นหอมเลยนะคะ แล้วก็ผัดให้เข้ากันค่ะ ค่ะ ไส้ของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะตักใส่อ่างเล็กๆไว้สำหรับที่จะนำไปห่อเลยค่ะค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาผัดข้าวเหนียวกันนะคะ เราจะเทน้ำกะทิที่เราเตรียมไว้ตั้งแต่เมื่อคืนลงไปในกระทะ จากนั้นเราก็จะเติมเกลือเม็ดสามช้อนโต๊ะปาดๆค่ะ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็อีกนิดนึงค่ะ นี่นะคะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะเคี่ยวกะทิให้เดือดไปสักพักหนึ่ง ระหว่างนี้เราจะไปเตรียมข้าวเหนียวกันค่ะ ข้าวเหนียวเรา เอ่อ ล้างน้ำแล้วก็แช่ไว้ข้ามคืนประมาณ ห้าชั่วโมงนะคะ จากนั้นก็จะนำมาล้างอีกหนึ่งรอบค่ะ จากนั้นเราก็จะเทน้ำแล้วก็จะส่งใส่หวดนะคะ เพื่อที่จะให้ข้าวเหนียวสะเด็ดน้ำค่ะค่ะ เราก็เคี่ยวน้ำกะทิไปประมาณ สิบ นาทีก็เริ่มแห้งนิดนึงแล้วนะคะ เราก็จะใส่ข้าวเหนียวลงไปเลยค่ะ จากนั้นเราก็จะผัดข้าวเหนียวให้เข้ากับน้ำกะทิเลยค่ะ ก็จะผัดจนกว่า เอ่อ น้ำกะทิจะแห้งนะคะ แม่เขาก็จะคนจะผัดไปเรื่อยๆ ก็ใช้เวลาประมาณ สิบ นาทีค่ะ ก็ข้าวเหนียวก็ได้ที่แล้วค่ะ ค่ะ อันนี้ข้าวเหนียวก็เริ่มได้ที่แล้วนะคะ เริ่มแห้งแล้วค่ะ ต่อไปเราก็จะใส่พริกไทยประมาณ หนึ่งช้อนชาครึ่งค่ะ แล้วก็ผัดคนให้เข้ากันนะคะ ให้พริกไทยเข้ากับข้าวเหนียวค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็ผัดข้าวเหนียวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะยกลง ก็จะให้ข้าวเหนียวอยู่ในกระทะก่อน แล้วก็เอากะละมังหรืออะไรมารองกระทะนะคะ เพราะว่ามันร้อนค่ะ แล้วเราก็จะปาดหน้าข้าวเหนียวให้มันมีความเรียบร้อย จากนั้นก็นำกะละมังหรือฝามาปิดเพื่ออบข้าวเหนียวไว้สักพักหนึ่งนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะไปต้มถั่วเขียวซีกกันค่ะ ก็คือนำถั่วเขียวมาสงใส่หวดเพื่อให้มันสะเด็ดน้ำค่ะ จากนั้นก็จะไปใส่ในน้ำร้อน ก็เราจะตั้งถั่วเขียวให้เดือดนะคะ ก็ปิดฝาด้วยค่ะ เราจะตั้งให้เดือดประมาณแค่ สาม นาทีนะคะ ไม่ต้องให้มันสุกมากนะคะ สามถึงสี่ นาทีพอเริ่มเดือดเนี่ย เราลองบีบๆลงมันก็จะนิ่มนิดนึงก็ใช้ได้แล้วนะคะ ก็ สามถึงสี่ นาทีนะคะ ไม่ต้องต้มนานค่ะ จากนั้นก็เทน้ำออกแล้วก็เทใส่หวดค่ะ เพื่อให้มันเสร็จนะ สะเด็ดน้ำ แล้วก็จะนำน้ำมาราดอีกหนึ่งรอบค่ะตอนนี้เราก็เตรียมวัตถุดิบทุกอย่างเรียบร้อยพร้อมที่จะห่อแล้วค่ะ แต่ก่อนที่จะห่อเราต้องนำตอกไปแช่ในน้ำเพื่อที่จะได้มัดได้ง่ายค่ะ ทำให้ตอกมันเหนียวนะคะ ทำให้มัดได้ง่าย ค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาหกโมงครึ่งนะคะ พร้อมที่จะห่อแล้วค่ะ เราก็จะเตรียมทุกอย่างไว้แบบนี้นะคะ สำหรับข้าวเหนียวเราจะตักใส่หม้อใหญ่แล้วก็ปิดฝาไว้ แล้วเราก็จะตักใส่ชามเล็กๆเพื่อที่จะห่อนะคะ เราไม่ตักจากหม้อเพราะว่าเดี๋ยวข้าวเหนียวมันจะแห้งค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มห่อกันเลยนะคะ สำหรับการห่อขนมมาใต้เราจะนำใบตองสองใบวางซ้อนกันโดยวางด้านแข็งซ้อนกันนะคะ เพื่อที่ด้านปลายที่อ่อนเนี่ยเราจะได้พับได้ง่าย จากนั้นก็ตักข้าวเหนียวประมาณหนึ่งช้อนหน่อยๆค่ะ นำมาทำให้มันแบนๆแบบนี้ค่ะ จากนั้นก็ตักไส้หมูวางลงไปแล้วเราก็จะตักน้ำมันที่มีหอมกระเทียมต้นหอมแบบนี้ลงไปโปะด้วยค่ะ เพื่อจะทำให้มีรสชาติ จากนั้นเราก็จะตักถั่วใส่ลงไปประมาณหนึ่งช้อนค่ะ แล้วก็ตักข้าวเหนียวโปะไปอีกนิดนึงนะคะ แล้วเราก็จะทำการม้วน ยกขึ้นแบบนี้แล้วก็ กด ใบตองที่อยู่ด้านในอะค่ะ ให้มันเข้าแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะม้วนม้วนค่ะ เมื่อม้วนแน่นได้ที่แบบนี้แล้วเราก็จะใช้ตอกมามัดตรงกลางก่อนค่ะ วิธีการมัดตอกคือเราจะวนสองรอบ แล้วก็ใช้เล็บกดตรงนี้นะคะ แล้วเราก็จะหมุนหมุนหมุนแบบนี้ค่ะ ก็จะอยู่แล้ว จากนั้นก็พับ ปลายด้านหนึ่งลง แล้วก็ใช้ เอ่อ ก้านกล้วยนะคะ ในการที่จะตามหรือกดเพื่อให้ข้าวเหนียวมันแน่น จากนั้นเราก็จะพับใบตองแบบนี้นะคะ ให้มันเป็นจีบแบบนี้ แล้วก็กดลงค่ะ แล้วก็ใช้ตอกมัด แล้วเราก็จะกลับด้านเพื่อ มัดอีกด้านหนึ่งนะคะ ก็จะต้องใช้ก้านกล้วยในการที่จะ ตอกหรือว่าตำเข้าไปเพื่อให้ข้าวเหนียวแน่นอีกหนึ่งรอบนะคะ แล้วก็พับลง แล้วก็มัดด้วยตอกค่ะ นี่นะคะ คือคนที่ห่อจะมัดแค่สามเส้นค่ะ ก็จะห่อไว้เยอะๆแบบนี้เลย แล้วเดี๋ยวจะมีคนมามัด ให้ได้ประมาณหกเส้นนะคะ ก็จะมัดเพิ่มอีกสามเส้นค่ะ นี่ก็มีคนห่อสองคนแล้วก็คนมัดหนึ่งคนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นขนมมาใต้ที่เราห่อแล้วก็มัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปเราก็จะนำไปต้มกันค่ะ วันนี้เราก็จะต้มกับเตาฟืนนะคะ ก็จะตั้งน้ำให้เดือดแล้วเราก็จะใส่ขนมมาใต้ลงไปเลยค่ะ เราก็จะใส่ขนมมาใต้จนเต็มหม้อเลยค่ะ แล้วก็จะนำใบตองมาปิดไว้ด้านบน แล้วก็ปิดด้วยฝาอีกทีนึง เราจะใช้เวลาต้มทั้งหมดสองชั่วโมง ซึ่งเราต้องคอยดูฟืนคอยใส่ไฟด้วยนะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็ครบสองชั่วโมงแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะยกลงเลยนะคะ เราก็จะเอ่อตักขนมมาใต้ใส่ลงในภาชนะที่เป็นตะกร้าหรือว่าเป็นรูๆนะคะ เพื่อที่ น้ำจะได้หยดออกจากขนมมาใต้ค่ะ เมื่อตักเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะนำมาเรียงตั้งๆไว้เพื่อที่จะให้น้ำมันหยดออกจากขนมได้ง่ายนะคะ เดี๋ยวเรามาแกะขนมกันเลยนะคะ ก็แกะ ตอกที่มัดขนมออกแล้วก็ คลี่ใบตองออกก็จะได้ขนมมาใต้แล้วค่ะ ใครจะ กัดทั้งคำเลยก็ได้นะคะ หรือใครจะใช้ตอกนะคะในการหั่นแบบนี้ค่ะ ก็จะได้ขนมมาใต้เป็นชิ้นๆเลยค่ะ ค่ะ แล้วอันนี้นะคะก็คือขนมมัดใต้ที่เราทำนะคะ จะบอกว่า อร่อยมากๆเลยค่ะ ใครจะกินแบบต้มแบบนี้ก็ได้ หรือว่าจะนำไปทอด นำไปย่างก็จะเพิ่มความอร่อยนะคะ ค่ะ แล้วนี้เป็นวันสารทจีนก็จะมีออเดอร์ขนมเทียนด้วยนะคะ ขนมเทียนก็คือเคยลงคลิปไปแล้ว ก็ขนมมัดใต้เราจะแพ็คใส่ถุงแบบนี้แล้วก็ใส่ชื่อทุกคนนะคะ เพราะว่าเวลาส่งคือถ้าไม่เขียนชื่อคือจะงงมาก เพราะว่าแต่ละคนจะสั่งไม่เท่ากันนะคะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นออเดอร์ทั้งหมดนะคะ คือเยอะมากๆเลยค่ะ ค่ะ ยังไงวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่รับชมและรับฟัง ไว้พบกันใหม่นะคะ กับคลิปทำอาหารและขนม โดยเฉพาะขนมไทยนะคะ วันนี้ก็สวัสดีค่ะ